ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมวันๆของเด็กช่างนะฮะวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเก็บตกมังงะกันนะครับผมอ่ะก็หลังๆมาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เนาะเพราะว่าช่วงนี้กำลังยุ่งๆอยู่นะครับแล้วก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกด้วยก็เลยว่าจะพามาดูมังงะที่ผมเก็บสะสมในเดือนกุมภาพันธ์แล้วกันนะครับซึ่งในแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เขา แอล ซี มานานแล้วก็ออกมานานแล้วนะครับตั้งแต่เดือนธันวามกรานู่นแหละแต่ผมก็เพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวนั่นเองนะครับซื้อมานานแล้วแต่ก็ดองไว้ก่อนนะครับอ่ะก็มาดูกันที่เรื่องแรกเลยนะครับก็คือคืนอสูรหมู่บ้านต้องสาปเล่มสองนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นมังงะสยองขวัญแบบแนวแบบเขาเรียกล่าล่าคนอะไรแบบเนี้ยปีศาจกินคนอะไรพวกเนี้ยครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเถื่อนๆดีนะครับดิบๆโหดๆดีนะครับอ่าเห็นไหมแต่เรื่องนี้มันก็จะมี service ด้วยนิดหน่อยนะครับก็เป็นในหัวข้อ dark นะอย่างที่เห็นนะครับราคาก็โหดชิบหายนะครับอ่าแต่ราคาโหดแบบนี้แต่ได้กระดาษกรีลีสเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะเรื่องนี้ก็แนะนำนะครับผมเคยรีวิวหรือยังผมไม่รู้นะแต่มันก็จะเกี่ยวกับปีศาจในป่าลึกลับอะไรพวกนี้ฮะอ่าแล้วก็จะมีไอ้แว่นนี้ก็เป็นโรคจิตนะครับ <laughs> เป็นพวกแบบนักล่ามนุษย์อะไรพวกนี้ฮะให้ปีศาจกินนะครับผมอ่าเรื่องนี้ก็ผ่านไปนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาก็คือซากุระซ่อนพิษนั่นเองนะครับที่ผมก็อ่านจบไปแล้วนะครับอันไหนที่ผมแกะซีลเนี่ยคือผมอ่านไปแล้วนะครับอ่านจบแล้วเล่มสี่นี่ก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับน้องซากุระของเราเรื่องก็มันจะเกี่ยวกับพวกมาเฟียเกี่ยวกับพวกคดีฆาตกรรมหน่อยอะไรพวกนี้นะฮะมันจะออกแนว dark dark หน่อยนะครับอ่าก็หัวข้อ dark เหมือนกันนะครับไม่ใช่หัวข้อ dark นี่หว่าหัวข้อโอ้ตอนแรกก็นึกว่า dark นะครับแต่ดูไปดูมาเนี่ยในเรื่อง dark มากเลยนะ <laughs> มันจะโอ้ได้ไงวะเนี่ยนางเอกก็ถือว่าแจ่มดีนะครับนางเอกเรื่องนี้มีหลายคนนะแต่หลักๆก็น่าจะเป็นน้องซากุระนั่นแหละนะครับตามชื่อเรื่องเลยนะฮะราคาก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเหมือนกันนะครับแต่เรียกได้ว่ากระดาษเนี่ยคือกากกว่านี่นะ <laughs> เนี่ยคือกระดาษในเรื่องนี้ใช้กรีนลีฟนะฮะเนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะถือว่าคุณภาพนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแต่ผมไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเขาคิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแต่ทำไมเขาใช้กระดาษ Smooth Bright วะแทนที่ราคานี้น่าจะใช้กรีนลีฟได้แล้วนะครับแต่รูปเล่มนี้ก็ถือว่าหนามากเลยนะเออ หนาดีนะครับแต่ก็ยังรู้สึกตังหงิดใจเรื่องราคาอยู่นั่นเองนะครับอ่าเรื่องแรกก็คือ Radiation House นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นกัมมันตภาพรังสีเนาะที่ผมก็เคยรีวิวไปแล้วล่ะนะครับว่ามันมีความสนุกอะไรยังไงนะครับถ้ามีโอกาสก็น่าจะลองตามอ่านอยู่นะครับเพราะว่า เรื่องนี้ลายเส้นมันสวยดีว่ะลายเส้นเนี่ยผมนึกถึงมันฮาวาของเกาหลีเลยเนี่ยผมไม่ได้นึกถึงมังงะเลยนะครับเออถ้าไม่บอกว่าเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยผมก็นึกว่าเกาหลีเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะแนะนำว่าให้ลองดูนะครับเพราะว่าเขาก็เคยประกาศ wholesale ไปแล้วแล้วของก็น่าจะเหลือด้วยนะครับอ่ะก็ซื้อมาตามต่อแค่นั้นแหละแต่ยังไม่มีเวลาอ่านนะครับอ่ะส่วนเรื่องต่อมานะครับผมก็คือเรื่องเจ้าสาวนักดาบกับราชาคนเถื่อนนะครับเรื่องนี้ผมแนะนำเลยนะให้ไปตามนะครับเพราะว่าดูจากลายเส้นนี่คือผมโดนหน้าปกล่อซื้อมานะครับผมก็เลยลองอ่านดูเอออ่านไปอ่านมามันก็สนุกดีอ่ะมันเป็นแนวแบบแฟนตาซีผสมกับแนว romantic comedy อะไรพวกเนี้ยซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครที่ดูจากชื่อเรื่องเนี่ยโอ้โหผมนึกว่าแบบการ์ตูน dark เลยนะแบบอาจจะ dark อาจจะดูหดหู่ เอ็น ที อาร์ อะไรพวกเนี้ยฮะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องย่อเนี่ยมันก็แบบชวนให้เราคิดไปไกลแล้วว่าเฮ้ยแม่งจะจบสมหวังแม่งจะดีป่าวะแต่พอผมอ่านเนื้อหาไปได้สักประมาณระยะหนึ่งอ่ะผมก็รู้ได้เลยว่าแม่งไม่ใช่การ์ตูน dark แน่นอนนะครับเป็นการ์ตูน love comedy ในเวอร์ชั่นแฟนตาซีนั่นเองนะครับอ่าก็เนี่ยลายเส้นคือสวยนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเปิดในเรื่องมานางเอกกูก็โดนจับมัดอย่างนี้แล้วโซ่ตรวนแบบนี้นะครับเตรียมตัวประหารอะไรพวกนี้เนาะเอาไปเอามาก็กลายเป็น love comedy เฉยเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ไหมมันก็ไม่ได้แปลกใหม่นะแต่ผมแค่รู้สึกชอบในแนวนี้ว่ะแนวแนวที่เหมือนจะหดหู่แต่แม่งกลายเป็นรักหวานๆเฉยเลยอะไรแบบนี้เออเรื่องนี้ก็แนะนำดีนะครับนี่นะฮะโอ้โหนางเอกก็บลักกักดีจริงๆนะครับผมอ่าแล้วก็ราคาเนี่ยก็อาจจะสูงหน่อยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นของค่ายนกย่างนั่นเองนะครับคาโดคาว่าเนาะอย่างว่าแหละเรื่องต่อมาเรื่องนี้ก็จะเป็นนี่นะครับพอได้เกิดใหม่เป็นองค์ชายลำดับที่เจ็ดก็เพื่อเรียนเวทให้สนุกนั่นเองนะครับเรื่องนี้ผมอ่านเล่มแรกแล้วเล่มแรกคือใช้ได้เลยนะครับคือตัวละครเอกเนี่ยคือน่ารักมากนะครับนี่น่ารักเหมือนกันคนนี้นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้อ่านนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่างๆจะอ่านนะครับเล่มสองนี่ก็ถือว่าสวยนะครับราคาเก้าสิบบาททำออกมาได้แบบเออน่าเก็บน่าสะสมมากนะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นแนว Adventure Fantasy Romance นะครับก็อาจจะเป็นแนวแฟนตาซีทั่วๆไปนะครับที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันดีเนาะอ่าเรื่องนี้แต่ผมชอบในความน่ารักของตัวละครเรื่องนี้นะครับอ่าแล้วเรื่องต่อมานะครับผมก็คือเรื่องมัชนะครับผมโอ้โหเล่มหกเพิ่งซื้อได้ไม่นานเล่มเจ็ดก็จะออกมาแล้วนะครับก็เลยซื้อเล่มหกมาดองไว้ก่อนนั่นเองนะครับก็จะเกี่ยวกับแนวเวทมนต์นะครับที่พระเอกเนี่ยคล้ายๆกับไซตามะเลยนะครับที่แม่งโหดสัตว์รัสเซียนะครับโหดตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าเรียนมหาลัยเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าพระเอกเรื่องนี้มันค่อนข้าง โอ พี นะครับเล่มหกยังไม่ได้อ่านนะครับเดี๋ยวเล่มเจ็ดไปจัดเล่มเจ็ดก่อนละกันแล้วค่อยกลับมาอ่านนะครับราคาเก้าสิบห้าบาทนะครับอ่าราคาตามสูตรของพี่เนทอะเนาะเรื่องต่อมาก็คือนี่นะฮะการผจญภัยของเทมเมอร์มือใหม่กับสลามสุดดอยเล่มสองนั่นเองนะครับก็เป็นของค่ายน้องใหม่อย่าง Dango Manga นั่นเองนะครับที่ได้ออกเล่มต่อมาสักทีนะครับเรื่องนี้ก็อ่านไปแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวรูปเล่มอะไรเนี่ยเขาทำออกมาได้ดูดีแล้วก็สวยงามมากนะครับแต่เท่าที่ผมไปดูในเพจเนี่ยในส่วนของเล่มสองเนี่ยจะมีการพิมพ์ที่มันผิดพลาดนะครับนี่นะฮะก็เขาบอกว่าเป็นตรงสันปกอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันผิดพลาดอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมเอาเล่มหนึ่งมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับอ่าอันนี้คือเล่มหนึ่งนะฮะแล้วนี่คือเล่มสองที่เขาว่าปกมันมีปัญหา ปึ๊บ อ่าก็เท่ากับว่านี่เห็นไหมฮะเล่มหนึ่งมันก็จะเล็กกว่าเล่มสองนะครับเล่มสองมันพิมพ์ออกมาได้ใหญ่ดีนะครับก็มันเป็นความผิดพลาดของทางโรงงานนะครับเขาก็เลยเลิกจำหน่ายไปก่อนนะครับแล้วรอ reprint อีกทีหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้ผมก็ซื้อมาแล้วอ่ะก็คงไม่ได้คิดอะไรนะครับมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะเออก็ดูสวยดีนะครับส่วนตัวรูปเล่มเนี่ยก็จะจะเป็นกระดาษแบบมันกระดาษการ์ดเชิญอะไรพวกนี้นะครับปกไม่ได้ปกมันไม่ได้ปกด้านนะครับอ่านี่เห็นไหมลายเส้นแล้วก็งานกระดาษอะไรของพี่ Dango Manga เนี่ยคือใช้ได้เลยนะครับราคาเก้าสิบบาทได้กินลิตรแล้วก็หน้าปกทำดีมากนะครับต่อมานะครับผมก็คือเรื่องซามูไรแปดนั่นเองนะครับเล่มห้านะครับก็จะเป็นเล่มจบแล้วนั่นเองนะครับที่จบเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขาแต่งจนจบนะแต่โดนตัดจบนะครับเขาก็เลยได้ลิขสิทธิ์มาแค่ห้าเล่มนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นผู้แต่งเดียวกับนารูโตะนะครับส่วนผู้วาดใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะตอนผมอ่านเนี่ยผมก็เฉยๆเหมือนกันนะเรื่องนี้แต่ผมไหนๆก็ตามมาแล้วก็เลยตามให้มันจบๆไปนะครับเพราะว่ามีแค่ห้าเล่มจบเองนะฮะแต่ถ้าให้ผมเทียบเรื่องซามูไรแปดกับโบรูโตะเนี่ยผมว่าซามูไรแปดเนี่ยน่าจะสนุกกว่าโบรูโตะอีกนะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยไอ้เรื่องโบรูโตะเนี่ยมันค่อนข้างออกทะเลนิดนึงนะครับก็คือแบบมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลแล้วนะครับเอารุ่นพ่อมายำซะแบบโอ้โหหมดกันโฮคังเงะกูนะครับก็เอาเป็นว่าแนะนำนะครับใครที่เป็นแฟนผลงานของอาจารย์ที่เขียนนารูโตะนะครับคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟเล่มสองนั่นเองนะครับอ่ะก็เรื่องนี้ผมสั่งมาจากร้านนอกนะครับผมไม่ได้สั่งมาจากฟินิกซ์โดยตรงก็เพราะว่า pre ไม่ทันนั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงนั้นกำลังช็อตเรื่องเงินด้วยก็เลยแบบไม่ได้เอาปกพิเศษหรือว่าเอาการ์ดอะไรนะครับก็เลยเล่มธรรมดาก็พอแล้วนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นผู้แต่งโคจิ เซโอะนะครับเรื่องนี้ผมค่อนข้างตามผลงานอาจารย์นี้เหมือนกันนะก็คนที่แต่งเรื่องเติมฝันบนลายเส้นรักตามสายลมฤดูร้อนอะไรนั่นแหละนะครับผู้แต่งเดียวกันนะฮะลายเส้นก็จะเป็นที่คุ้นเคยกันดีนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะมีความเป็นดราม่านิดหนึ่งเพราะว่าตามสไตล์อาจารย์แกเนาะแล้วก็อาจจะมี service ด้วยนะครับที่ผมมาตามเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้ตามเพราะเนื้อเรื่องหรอกเพราะว่าเนื้อเรื่องผมก็คิดว่ามันคล้ายๆกับแฝดห้านะครับแต่ผมมาตามก็เพราะว่า service มันเยอะดีนะครับราคาก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากตามก็ราคาก็ประมาณนี้แหละของนกย่างนะครับก็ต้องทำใจนะฮะเรื่องต่อมานะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเห็นตั้งแต่หน้าปกเนี่ยก็รู้ได้เลยว่าแม่งต้อง dark แน่ๆนะครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ผมยังไม่ทันได้ดูรีวิวหรือว่าไปอ่านฉบับรอนะอ่านเรื่องย่อมาแล้วก็รู้สึกว่าเออน่าจะมีกลิ่นอายดราม่าหนักอยู่พอสมควรนะครับแต่ดูจากหน้าปกเนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็นแนวดราม่าเนี่ยผมนึกว่าเหมือนพวก BLUE PERIOD อะไรพวกนี้เลยนะเออมันดูเป็นแบบมีความเป็นศิลปะดีอะนี่นะฮะก็จะเป็นเรื่องห้วงเหวลึกของเด็กหนุ่มนั่นเองนะครับก็ที่เพิ่งประกาศลิขสิทธิ์มาในเดือนมกราคมแต่ผมก็เพิ่งมาตามตอนสิ้นเดือนนี้เองนะครับผม อ่าก็มีหลายๆคนรีวิวแหละแต่ผมก็ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ่านี่เรื่องย่อก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นแนวดราม่าตามนี่เลยตามแนวเรื่องนะครับเหตุผลที่มันสิบแปดบวกเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันน่าจะมีฉากล่อแหลมฉากมีเพศสัมพันธ์อะไรพวกนี้ด้วยนะแต่ก็น่าจะตามหลักสูตรของ Luckpim นั่นแหละคือเซ็นนะครับเรื่องนี้น่าจะแบบถ้าต้นฉบับเนี่ยอาจจะไม่เซ็นนะครับแต่พอมาอยู่กับ Luckpim เนี่ยคือเซ็นแน่นอนนะฮะแล้วเรื่องนี้ก็ถ้ามีโอกาสจะมาอ่านแล้วก็รีวิวไปในตัวแล้วกันนะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้นะครับเด็กใหม่แสนซื่อรุกหนักขั้นสุดนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้อ่านเลยแต่ก็ซื้อมาก่อนนะครับเรื่องนี้ก็ออกถี่อยู่พอสมควรนะฮะ เรื่องนี้ผมไม่รู้ว่ากี่เล่มจบนะแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะจบก่อนเพื่อนเลยนะครับเพราะว่ามันออกถี่มากนะครับอ่าก็จะเป็นแนว school life ทั่วๆไปนะครับลายเส้นมันก็จะไม่ได้อะไรมากมายนะครับมันจะออกแนวน่ารักจิบิมากกว่านะครับเรื่องต่อมาก็คือรุ่นน้องตัวป่วนอยากชวนเที่ยวเล่นนะครับอันนี้ก็คงไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าผมดูอนิเมะแล้วก็สนุกดีนะครับเล่มห้าเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นเล่มต่อจากอนิเมะนะครับเพราะว่าอนิเมะเนี่ยมันน่าจะจบที่ประมาณเล่มสี่นะครับมาม่าผมเป็นเด็กประถมเหรอเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็อ่านเล่มหนึ่งเล่มสองจบไปรู้สึกชอบมาม่ามากเลย <laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นโลลิแต่มันก็แบบเออมีความเป็นแม่คนอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะใช้ได้ครับใช้ได้ Slice of Life ชีวิตประจำวันนั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็มาต่อที่กองที่สองเลยนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องนี้นะฮะแกล้งนักรักนะรู้ยังนะครับไม่ใช่รักนะดิต้องบอกว่ารักแล้วนะรู้ยังนะครับเล่มเจ็ดก็จะเป็นเล่มที่คุณทาคากิเขาโตแล้วนะครับมีลูกเรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่าเรื่องนี้อนิเมะซีซั่นสามของภาคหลักเนี่ยก็ได้ทำการฉายไปแล้วนะครับฉายไปหลายตอนแล้วล่ะผมก็ดูแล้วนะครับก็ถือว่าแหมยังฟินเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับแต่ที่ผมรู้สึกเออกังวลเนี่ยก็คือแบบภาคหลักเนี่ยมังงะเนี่ยตอนนี้มันออกมาได้หกเล่มนะครับแต่ตอนนี้ฉบับภาคโตเนี่ยก็ได้ออกมาเป็นเจ็ดเล่มแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าทำไมภาคหลักพี่เด็กเขาถึงไม่รีบเข็นออกมาว่าทั้งๆที่กระแสมันกำลังมาด้วยซ้ำนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาติดปัญหาอะไรแต่ก็อยากให้มังงะภาคหลักเนี่ยมาก่อนนะครับเพราะว่าภาคหลักสำหรับผมเนี่ยคือมันฟินกว่านะครับภาคนี้มันจะออกแนวอบอุ่นหัวใจครอบครัวอะไรพวกนี้มากกว่านะครับก็เลยอยากจะตามภาคหลักให้มันครบแล้วก็จบนะครับอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามาอ่านแก้ขัดแก้เซ็งไปนะครับอ่ะผมขออนุญาตนั่งหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อยนะครับเมื่อกี้ยืนรีวิวมาตั้งนานนะฮะเรื่องต่อมาก็คือเรื่องปรนำของเราพูดนะครับผมก็คือบาเกะโมโนกาตารินั่นเองนะครับที่ตอนนี้ก็ได้ทำการออกเล่มเก้ามาแล้วนั่นเองนะฮะโอ้โหดูจากปกนี่คือสวยมากเลยนะผมค่อนข้างชอบลายเส้นของอาจารย์โอเกตมากเลยว่ะถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้ตามผลงานของอาจารย์โอเกตเรื่องก่อนๆอย่างเช่นแอร์เกียร์อะไรพวกนี้แต่ผมมาตามเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะเก็บเรื่องก่อนๆของอาจารย์แกเลยนะครับแต่ผมก็เคยดูอนิเมะแล้วนะครับบอกเลยว่าอนิเมะนี่คือโคตรงงนะครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอนิเมะมันจะแบบเล่นประเด็นไหนยังไงอะไรยังไงนะครับผมก็เลยไม่ได้ไปตามภาคต่อเลยนะครับแล้วก็มารู้จักไอ้เรื่องนี้ก็เพราะไอ้เพลงเปิดอะไรเนี่ยแหละนะครับไอ้เซนงเซโนะนั่นแหละมันก็เลยทำให้ผมมาลองตามดูแต่ตามไปได้สักพักก็แบบโอ้ไม่อยากดูแล้วงงนะครับงงจริงๆนะครับงงกว่าอีวานเกเลียนก็เรื่องนี้แหละนะครับผมนะฮะอ่านี่นะครับชายผู้ไม่ไหวติงกับหมอยิงทันตแพทย์นะฮะเรื่องนี้ก็ถือว่าใจเกเรพอสมควรนะครับแต่มันเป็นใจเกเรแบบเวอร์ชันน่ารักนะครับผมเพราะว่านางเอกเราก็ไม่ได้แบบมาทั้งดุ้นเลยอะไรแบบนี้นะครับก็ปลอมแปลงเพศมันจะบอกว่าปลอมแปลงเพศมันก็ไม่ถูกดิต้องบอกว่าแบบคอสเพย์เป็นผู้หญิงอะไรพวกนี้แต่แบบใจยังเป็นแบบมาเฟียยังเป็นลูกคุณหนูอะไรพวกนี้อยู่อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีน่ารักดีนะครับโอ้โหเรื่องนี้ Tokyorevengers เล่มยี่สิบนะครับก็เพิ่งซื้อได้มาไม่นานนี้เองนะฮะเล่มยี่สิบเอ็ดจะออกแล้วอะไรวะโคตรไวนะครับก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหกูตามอ่านไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมดองตั้งแต่เล่มสิบเก้าแล้วนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ ก็เลยแบบเล่มยี่สิบมาแล้วผมจะจำเนื้อเรื่องได้ป่าวะนะครับคือไม่ได้อ่านนานแล้วอ่ะคือตั้งแต่อนิเมะจบไปก็ไม่ได้อ่านมังงะอีกเลยนะครับรูปเล่มก็เคยรีวิวของเล่มสิบหกไปแล้วนะครับว่ากีรีสมันเป็นยังไงนะฮะหน้าปกนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสวยดีอันนี้ใครวะเนี่ยเหมือนดาเคลนเลยแต่ไม่น่าจะใช่นะฮะต่อมาก็คือ Blue Lock เล่มสิบสี่นั่นเองนะครับหลังจากที่ Tokyorevengers เนี่ยผมสั่งยี่สิบไปยี่สิบเอ็ดมานะครับเรื่องนี้ก็เช่นกันครับสั่งสิบสี่ไปเล่มสิบห้าจะมาแล้วอะไรวะคือแบบมาถี่มากจนรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะมันจะมีอนิเมะเขารีบเค้นโปรโมทกันอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะทราบแล้วนะครับว่า Blue Lock เนี่ยจะมีอนิเมะแล้วนะครับก็คือจะฉายแล้วแต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าฉายเดือนไหนนะครับแต่น่าจะประมาณปีนี้แหละภายในปีนี้แต่ไม่น่าเกินนี้นะครับแล้วก็เรื่องต่อมาก็คือปริศนาบ้านเก่าเงามรณะเล่มสิบสองแล้วนั่นเองนะครับเล่มหน้าก็เล่มสิบสามจะเป็นเล่มจบนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเรื่องนี้ผมอ่านตั้งแต่เล่มหนึ่งยันเล่มสิบเอ็ดก็ถือว่าเนื้อเรื่องไม่ drop ไม่ขาดเลยนะครับเนื้อเรื่องยังคงไม่ออกทะเลก็ยังรู้สึกว่ามันยังอยู่ในกรอบมันอยู่ก็เลยแบบอ่าแนะนำแล้วกันเรื่องนี้ใครที่ชอบแนวย้อนเวลาแบบ loop อะไรพวกนี้ความทรงจำอะไรพวกนี้ผมแนะนำนะเพราะว่าเนื้อหามันก็ dark อยู่ในระดับหนึ่งเนาะมันอาจจะมีงงๆช่วงแรกๆแต่หลังๆมาก็จะอ๋อกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งอนิเมะเนี่ยก็จะฉายแล้วนะครับเรื่องนี้แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเดือนไหนนะแต่ก็ภายในปีนี้เหมือนกันนะครับก็ถือว่ารออนิเมะเหมือนกันเรื่องนี้นะครับจะได้มาตามเล่มสิบสามเป็นเล่มจบก็จะได้ปลดหนี้สักทีสำหรับเรื่องนี้นะครับ To Love Ru เล่มเจ็ดนั่นเองนะครับก็ยังไม่แผ่วจริงๆสำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นมังงะฮาเร็มยุคบุกเบิกในดวงใจของผมอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับผมราคาก็จะโดดขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับจากที่ตอนแรกเนี่ยผมซื้อมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเองนะฮะเล่มแรกๆเนี่ยแต่หลังๆมาก็ขึ้นราคาตามภาษาอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับตามเศรษฐกิจนะฮะหมูแพงก็ขึ้นตามด้วยอะไรพวกนี้นะฮะก็ตามนี้สิบแปดบวกอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันดีนะครับถ้าใครที่เคยตามอนิเมะมาก็จะรู้นะครับว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะครับมันก็จะออกแนวขายแต่ service อ่ะแล้วก็เรื่องสุดท้ายนี่เรื่องนี้ผมปิดท้ายให้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องรักเธอสุดหัวใจแต่ยังไงก็ต้องฆ่าเธอภาครัฐนั่นเองนะครับก็จะเป็นเล่มต่อมันจะบอกว่าเป็นเล่มต่อก็ไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นภาคต่อของภาคหลักนะครับก็เพราะว่าภาคหลักเนี่ยมันมีเล่มหนึ่งถึงเล่มสิบจบไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการเขียนภาคใหม่ออกมาซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเนื้อหาต่อกันไหมแต่ก็คาดว่าน่าจะต่อกันนั่นก็เพราะว่าปูบทมาได้แบบค้างอ่ะเออคือจบแบบไม่ค่อยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่จบแบบยังมีความค้างคายังให้เราแบบไปคิดต่อเองอะไรพวกเนี้ยซึ่งผมก็เพิ่งมารู้ว่ามันมีภาคต่อไงก็เลยถือว่าเออน่าจะดีนะครับจะได้เคลียร์ปมเฉลยปมอะไรที่มันแบบเสร็จสรรพของภาคที่แล้วไปนะครับซึ่งผมอะไปดูในเม้นต์นะครับเขาบอกว่ามีห้าเล่มจบนะสำหรับผมก็เลยว่าถือว่าดีนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยาวไม่ได้เยอะเกินไปนะครับก็อยู่ในหมวดประมาณที่ว่าน่าจะสามารถเฉลยปมของภาคหลักได้จบแบบพอดีพอดีเลยอะไรพวกนี้นะครับเนื้อเรื่องเนี่ยก็ถือว่าสนุกดีแต่แค่จบงงแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ชื่อเรื่องเนี่ยก็มีความยาวอยู่พอสมควรนะฮะผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมาตามเรื่องนี้นั่นก็เพราะว่าชื่อเรื่องเลยนะครับชื่อเรื่องนี้มันคือแบบออกแนวยันเดเละออกแนวโรคจิตเลย นะ <laughs> ครับก็ลองดูนะครับเรื่องนี้แนวระทึกขวัญสิบแปดบวกนั่นเองนะฮะ อ่ะสำหรับเรื่องนี้นะครับหน้าปกที่เขาใช้ก็จะเป็นหน้าปกแบบด้านนั่นเองนะครับเอ้ยถือว่าสวยดีนะการที่ Luckpim เขาทำหน้าปกแบบนี้มันดูแบบดูแลดูพรีเมียมดีเลย <laughs> รู้สึกเหมือนผมกำลังเก็บปกพิเศษอะไรพวกนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะโอเคเปิดมาด้านในอ้าวเปิดมาก็นึกว่าจะเจอหน้าสีเนี่ยเวลาผมเปิดหนังสือของ Luckpim ทีไรเนี่ยผมก็มักจะลุ้นอยู่ตลอดเวลานะว่าเขาอาจจะเพิ่มหน้าสีมาให้แต่มันก็ไม่ได้เป็นทุกเรื่องนี่หว่าอ่านี่นะหน้าปกก็ปุ๊บก็เออไม่มีอะไรนี่หว่าก็นึกว่าจะมีอะไรพิเศษนะ <laughs> ก็มีแต่แบบก๊อปวางก๊อปวางกันนะครับผม ปึ๊บ อ่าเล่มหนึ่งเนี่ยจะมีสี่ตอนนะครับ อ่า content story อะไรพวกนี้นะครับเปิดเนื้อเรื่องมาก็ถือว่า ยังไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ละนะครับอืมแต่ผมชอบลายเส้นว่ะลายเส้นสวยดีนะครับเรื่องนี้อ่านี่ครับจอกแนว dark dark หน่อยระทึกขวัญสยองขวัญฆาตกรรมอะไรพวกนี้ไม่ spoil อะไรเยอะเปิดให้ดูแค่งานลายเส้นก็พอนะครับโอเคก็จะรีวิวอะไรอีกดีมันก็คงน่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งผมว่ารีวิวไปก็เยอะแล้วอ่ะอ่ะส่วนอีกเรื่องนึงเดี๋ยวผมจะแถมแล้วกันนะครับเรื่องนี้คือเรื่องต้นสนทรายขาวนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นการ์ตูนที่เป็นผู้วาดคนไทยนะครับที่เขาเคยไปทำงานให้กับสำนักพิมพ์ Vibulkij มาก่อนนะครับซึ่งก็เป็นการ์ตูนไทยเรื่องแรกๆยุคบุกเบิกเลยก็ว่าได้นะครับที่เคยทำเป็นรูปเล่มออกมาให้เราได้อ่านกันนะครับแต่ผมก็ไม่ทันหรอกในช่วงนั้นนะครับเพราะว่าก็มารู้จักอาจารย์แกช้าไปนะครับอ่าเรื่องต้นสนทรายขาวก็จะเป็นผู้แต่งของนี่นะฮะอาจารย์ยุทธภูมิตั้งสิริสำริดอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นเล่มเดียวจบนะครับตัวรูปเล่มก็จะเป็นกระดาษจั่วปังงี้นะครับก็จะแข็งๆหน่อยนะครับเนี่ยเอาไปเคาะทีนี่คือเจ็บ <laughs> นะครับผมราคาก็สามร้อยนะครับที่ราคามันสูงหน่อยก็เพราะว่าต้นทุนการผลิตของอาจารย์แกเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับก็เลยต้องคิดราคานี้ก็ต้องเข้าใจด้วยแหละนะครับแล้วก็ผมก็เพิ่งมาเป็นแฟนตัวยงของอาจารย์แกได้ไม่นานนี้ก็เลยแบบยอมทุ่มทุนซื้อหน่อยละกันนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนมังงะของคนไทยไปอีกช่องทางหนึ่งละกันนะครับอ่า ซึ่งนี่นะฮะก็เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่เคยตีพิมพ์ไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับอาจารย์แกก็เค้นออกมาขายเฉยๆนะครับอ่านี่นะก็จะมีโปสเตอร์ปึ๊บอย่างนี้นะครับสวยดีใช้ได้นะฮะรูปเล่มก็จะเปิดยากๆหน่อยนะครับนี่นะฮะบริษัทกาแฟสตูดิโอก็จะเป็นสำนักพิมพ์ที่อาจารย์แกก่อตั้งขึ้นมาเองนะครับ ปึ๊บนี่นะฮะลายเส้นมันก็จะมีความเก่าความขลังหน่อยก็เพราะว่ามันเป็นช่วงที่อาจารย์แกเป็นนักวาดการ์ตูนสมัยสำนักพิมพ์ Vibulkij นั่นแหละนะครับก็เลยลายเส้นมันอาจจะเหมือนพวกการ์ตูนแบบยุคก่อนอะไรพวกนี้นะครับมันก็ไม่ได้ทันสมัยอะไรเหมือนตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าอาจารย์แกวาดวิวทิวทัศน์สวยมากเลยนะครับเนี่ยคือดูงานลายเส้นดิคือใช้ได้เลยอะรู้สึกสวยมากเลยนะในยุคนั้นนะอาจารย์แกวาดได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดจริงนะครับอ่ะผมก็จะไม่เปิดอะไรเยอะกันเรื่องนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถือว่าเป็นการ spoil นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะจะไม่ขายไม่ได้นะครับถ้าผมเป็น spoil ตอนจบนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับกาแฟสตูดิโออันนี้ก็จะเป็นมังงะแถมละกันนะครับมังงะคนไทยเนาะก็สำหรับเก็บตกมังงะก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับส่วนมากก็จะเป็นมังงะที่ผมก็ดองไว้นะฮะเพราะว่าสั่งมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวามกราคมยันมาเดือนของกุมภานี่แหละที่เพิ่งจะได้มารีวิวสักทีนะครับก็ถือว่าเป็นการกลับมาของซีรีส์เก็บตกมังงะที่ทุกคนรอคอยนะครับส่วนเรื่องที่ผมจะอ่านเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับหลัง render คลิปนะว่าจะอ่านเรื่องนี้อยู่นะครับถือว่าน่าสนใจดีนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆก็ดองไว้ต่อไป ดองไว้ต่อไปตามหลักสูตรของคนรักมังงะนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่จะเป็นคลิปอะไรก็รอผมคิดคอนเทนต์ออกแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม